ชายคนที่ใส่เสื้อสีขาวมา ที่นั่งกับผู้หญิงใช่ ด้านหลังสุด ใช่ใช่คนนั้นแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นด้วย ผู้หญิงคนนั้นด้วยผู้หญิง ใช่ โอเค มาด้วยกันเหรอ
ครับ
โอเค ผมจะผมจะถาม ก็ถ้าถ้าถ้าใช่ก็บอกว่าใช่ถ้าไม่ใช่บอกว่าไม่ใช่ไม่ต้องไปพูดรายละเอียดสุขภาพเป็นยังไง
ปวดหลังอยู่ครับ
นะแล้วก็เป็นอะไรอีก สุขภาพเป็นอะไรอีก
เอ่อปวดหลัง แล้วก็รู้สึก ตื่นมาบางที ขาเคล็ด
โอเค สุขภาพเป็นยังไง
เออ ก็ขอบคุณพระเจ้าไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แต่ว่าชอบชอบปวดเส้นเอ็นเป็นเส้นเป็นเอ็นปวด
อย่าอย่าอย่ามาฝั่งนี้หน่อย เพราะมีเก้าอี้อยู่ด้านหลัง พระเจ้าพระเจ้าชื่ออะไรชื่ออะไร
สมชายครับ
สมชาย พระเจ้าให้ผมพูดกับคุณว่าพระเจ้าจะอวยพรท่าน
อาเมน
ก็จะไหม คำตอบพระเจ้าบอกว่าคำตอบที่ท่านรอคอยเจ็ดปีที่ผ่านมา พระเจ้าพระเจ้าบอกว่าคำตอบที่ท่านรอคอยเจ็ดปีที่ผ่านมาท่านท่านจะได้รับการตอบเร็วๆนี้จากพระเจ้า
อาเมนอาเมน
เอเมน
ก็ก็จะผมพูดไหม พระเจ้าบอกว่าคำตอบที่ท่านรอคอยเจ็ดปีที่ผ่านมาพระองค์จะได้ท่านจะได้รับการตอบจากพระเจ้า
อาเมน
มันมันตรงกับการเทศนาวันนี้และเมื่อวานตั้งตั้งเชื่อตั้งจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า
เอเมน
ที่ที่ผมกำลังพูดตอนนี้มีความหมายแก่ท่านไหม
อาเมน ครับผม
ที่ที่ผมกำลังพูดตอนนี้มีความหมายแก่ท่านไหม
มีครับ
อ๋อ
มีครับ
ผมไม่รู้จักท่านเนี่ย อ่า พระเจ้าไม่รู้ทำไมพระเจ้าให้ผมพูดคำนี้แก่ท่านพระเจ้าบอกว่าอย่าลาออก ใช่พระเจ้าบอกว่าอย่าลาออก พระเจ้าบอกว่าอย่าลาออกเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ใช่ไหม
เมน
ที่บอกพูดใช่ไหม
ใช่ครับ
เห็นไหม พระเจ้ารู้อะไรอยู่ในใจเราพระเจ้ารู้ แม้แต่เรื่องความวุ่นวายแม้แต่เรื่องบ้านด้วยวางใจพระเจ้าพระเจ้ายิ่งใหญ่ก็ใช่ไหมพระเจ้ารักท่านแม้แต่เรื่องวุ่นวายเพราะเรื่องความขัดแย้งเพราะเรื่องทรัพย์สินเรื่องบ้านวางใจพระเจ้าพระเจ้าจะคิดไกลให้ฮาเลลูยา
เมน
พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะเป็นผู้พิพากษาให้แก่ท่าน เข้าใจที่ผมกำลังพูดไหม พระเจ้ากำลังสัมผัสเขา พระเจ้ากำลังสัมผัสเขา ฮาเลลูยา
ยา
เข้าใจพระเจ้าไม่ให้ออกจากการรับใช้พระเจ้าไม่ให้ออกห่างพระเยซู
อะ อ่า นั่นแหละ
พระองค์จะเป็นทุกสิ่งและพระองค์
อืมฮาเลลูยา
ตอบเอเมน
มองหน้าผมมองหน้าผมมองหน้าผม พระเจ้าให้ผมเตือนกันว่าอย่า ฟัง ใครที่มาเป่าหูท่านเพราะเรื่องของภรรยา
อาเมน
อะ
อาเมน
พระเจ้าดูเป็นให้เราผมมาจากพระเยซูคริสต์ แล้วก็พระเจ้าให้ผมเตือนคุณว่า อย่าอย่าอย่าตีเขาเด็ดขาด เข้าใจไหม พระเจ้าก็จะ
อาเมนอาเมน
อาเมน ให้เราผมให้กับพระเยซู เดี๋ยวคุณ ให้เราผมให้กับพระเยซูพี่น้อง ผมเห็นผมเห็นผมเห็นเลขเลขสองแล้วก็เห็นเลขเจ็ดมันไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรกี่ท่าน ผมเห็นเลขสองแล้วก็ เลขเจ็ดไม่รู้ว่ามันมีความหมายอะไรกี่ท่านแล้วก็ภรรยาด้วยเลขสองแล้วก็เลขเจ็ด ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องเดือนเกิดหรือวันเกิดหรืออะไรไม่รู้แต่พวกเราเห็นเลขสองอ่ะ
เกิดวันที่สองเดือนเจ็ดครับ
โอ้ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาให้เราให้พระเยซู เห็นไหม พระเจ้ามีแผนการที่ดีนะ ผมเห็นผมเห็นโดยเฉพาะฟังดีๆนะผมไม่รู้จักท่านเนี่ยนี่ครั้งแรกที่ผมเห็นท่านผมเห็นว่าเจ็ดเดือนที่ผ่านมามาเล่นงานคุณหนักเรื่องความคิด ถูกต้องเจ็ดเดือนที่ผ่านมามาเล่นงานท่านหนักเรื่องความคิด แต่แต่วินาทีวินาทีนี้พระเจ้าบอกว่าตั้งแต่วินาทีเป็นต้นไปชัยชนะก่อนชัยชนะเป็นของท่านแล้วฮาเลลูยา
อาเมน เป็นพระเจ้า
ผมอวยพรเขาอวยพร ผมประกาศความมั่งคั่ง ประกาศความมั่งคั่ง ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา